กลุ่มคนที่อยากได้อำนาจมาไว้ในมือจำต้องสะดุดนะคะด้วยรัฐธรรมนูญที่เคยร่วมกันร่างเอาไว้ เพราะหากรัฐบาลและครม.ถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ให้พ้นหน้าที่ ก็ยังคงต้องรักษาการอยู่ดี โดยไม่มีทางไหนเลยที่รัฐาธิปัตย์จะสอดแทรกเข้ามาได้ หากไม่กล้าฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ติดตามรายละเอียดจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์โลกวันนี้มีประเด็น เรื่องสะดุดเท้าตัวเอง สถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองกำลังเป็นเหมือนละครยอดฮิตเรตติ้งดี จนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองต้องสั่งถ่ายเพิ่มเพื่อยืดตอนจบออกไป ต่างกันตรงที่ละครฮิตยืดตอนจบเพื่อหาผลประโยชน์จากเม็ดเงินโฆษณาเพิ่ม แต่สถานการณ์การเมืองต้องยืดตอนจบเพราะไม่แน่ใจว่าจะคุมทุกอย่างได้อย่างที่คิดกันเอาไว้หลังฉายตอนจบแล้ว ที่ว่ากันว่าจะจบหลังสงกรานต์เลยต้องยืดไปอีกครึ่งเดือนเป็นจบในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม การออกมาเดินบนถนนอีกครั้งของนายสุเทพเทือกสุบรรณและบรรดากปปส.เป็นเพียงการนำฉากเก่ามาฉายวนซ้ำให้รู้ว่ากปปส.ยังอยู่ แม้รู้ว่ายิ่งเดินยิ่งเหนื่อยผลตอบรับจากประชาชนทั่วไปไม่ดีเหมือนเคย ไปแค่รับดอกไม้นั่งกินข้าวแล้วกลับที่ตั้ง แต่ก็ต้องทำเพื่อชิงพื้นที่สื่อรอเวลากดปุ่มฉายตอนจบกันเมื่อไร ปัญหาที่ทำให้สะดุดและออกอาการยึกยึกยักยักเดินหน้าได้ไม่เต็มตัวของฝ่ายโค่นล้มรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นปัญหากฎหมายที่หาข้อยุติไม่ได้เด็ดขาดว่าที่คิดกันไว้นั้นทำได้จริงหรือไม่หากไม่ฉีกรัฐธรรมนูญ เอาแค่เรื่องท่านนายกถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้มูลกระทำขัดรัฐธรรมนูญต้องพ้นจากการทำหน้าที่คณะรัฐมนตรีต้องพ้นไปด้วยทั้งกระบี่เพื่อให้เกิดสุญญากาศตามแผนหรือไม่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันฝ่ายหนึ่งอ่านแล้วบอกว่าต้องไปทั้งคณะฝ่ายหนึ่งบอกต้องมีคนอยู่รักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ที่สำคัญดูเหมือนว่าน้ำหนักของฝ่ายหลังจะมีมากกว่า เพราะหากนายกถูกชี้มูลความผิดกฎหมายให้เป็นเรื่องเฉพาะตัวและรัฐธรรมนูญยังเขียนชัดว่าหากยุบสภารัฐบาลต้องรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ กลายเป็นปัญหาโลกแตกประมาณไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ที่เป็นไฮไลท์เลยคือข้อเสนอของนายชัยเกษมนิติสิริรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรองผู้อำนวยการสอรส.ที่ย้อนรอยฝ่ายโค่นล้มให้ใช้มาตรา 7 ทูลเกล้าขอพระบรมราชวินิจฉัยทางออกบ้านเมือง โดนย้อนเกล็ดเข้าไปฝ่ายโค่นล้มรัฐบาลออกอาการเหมือนหมาถูกน้ำร้อนเรียงหน้าออกมาโจมตีว่าไม่เหมาะไม่ควรดึงฟ้าต่ำนำการเมืองไปแปดเปื้อนสถาบัน กลายเป็นพวกความจำสั้นทั้งที่ฝ่ายตัวเองเคยเสนอใช้มาตรา 7 เหมือนกัน แต่เป็นการทำเพื่อดึงอำนาจมาไว้ในมือกินรวบอำนาจประชาชน โดยขอเป็นผู้เสนอชื่อนายกเองเสนอชื่อคณะรัฐมนตรีเองและแต่งตั้งสภาประชาชนสภาปฏิรูปเอง น่าเห็นใจพวกกระสันอยากได้อำนาจ เพราะรัฐธรรมนูญที่เขียนกันขึ้นมาเองหลายมาตรากำลังเป็นก้างชิ้นโตขวางไม่ให้ยึดอำนาจมาไว้ในมือหากไม่กล้าฉีกทิ้ง